What's going on? Talk to me.
I'm done. Cut the show. I'm done. Take me off.
ชาวต่างชาติเผยความรู้สึกสุดแสนประทับใจ เมื่อทริปเมืองไทยของพวกเขาต้องจบลง และต้องเดินทางกลับบ้าน และต่างก็แสดงความคิดเห็นเป็นแนวทางเดียวกันว่า มาเมืองไทยแล้วไม่อยากกลับบ้าน คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 เป็นวิดีโอที่มีการเผยแพร่ทาง Instagram จากช่องของชาวต่างชาติที่มีชื่อว่า Logtic Travel โดยในวิดีโอดังกล่าวนะครับ ได้มีการแสดงมีมความรู้สึกของชาวต่างชาติ เมื่อทริปในเมืองไทยของเขาต้องจบลง ซึ่งวิดีโอดังกล่าวก็ได้มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้กว่า 1,600 รายการ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เมื่อทริปในเมืองไทยของพวกเขาต้องจบลง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับท่านนี้เขาบอกว่า ผมก็มีความรู้สึกแบบเดียวกัน เมื่อต้องเดินทางออกจากภูเก็ตเมื่อเดือนที่แล้ว มันยากมากๆเลยที่จะต้องออกไปหลังจากที่ได้อยู่ที่นั่นเป็นเวลา 2 สัปดาห์ ผมสนุกกับทุกช่วงเวลา และผมก็บอกตัวเองว่าอย่าสิ้นหวัง ผมจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งอย่างแน่นอน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมชอบทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นผู้คน อาหาร เอาจริงๆแล้วก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดเป็นภาษาไทยว่าอย่างไรดี แต่ผมรักประเทศไทย และผู้คนในประเทศไทยจริงๆ ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ผมเป็นคนอิตาลี ผมได้เดินทางไปหลายประเทศทั่วโลกมาแล้ว แต่ว่าความรู้สึกที่ผมมีต่อประเทศไทยนั้น มันยิ่งใหญ่กว่าความรักที่ผมมีต่อประเทศของผมด้วยซ้ำรักเธอหมดหัวใจไทยแลนด์ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีชาวต่างชาติท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกไว้ว่า สักวันหนึ่งผมจะต้องได้สัญชาติไทย เพื่อที่จะได้อยู่อาศัยที่นั่นตลอดไป มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่จากไปไหนมาเป็นเวลา 6 ปีแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ผมไปภูเก็ตเป็นเวลา 4 วัน และผมก็ชอบทุกนาทีที่ผมใช้ที่นั่น คนไทยใจดี และบางครั้งก็ใจดีมากๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นคนขับแท็กซี่ คนขายของริมถนน หาบเร่ที่ชายหาดไปจนถึงพนักงานร้านอาหารทุกคน และแน่นอนเป็นเรื่องของอาหารด้วย ทั้งหมดคือเหตุผลหลักที่ทำให้ผมต้องมาเที่ยวที่นี่ครั้งแล้วครั้งเล่า ผมเช่าเก้าอี้และร่มที่หาดป่าตอง พร้อมกับชมพระอาทิตย์ตกด้วยเครื่องดื่มในมือ ท้องฟ้าหลายสีสันกับผู้คนที่เล่นพาราเซล ผมเคยมาเมืองไทย 2-3 ครั้ง และทุกครั้งที่ผมต้องกลับบ้าน ผมรู้สึกว่าผมจะต้องกลับมาที่นี่ให้เร็วที่สุด คอมเมนต์ต่อไป หนึ่งในประเทศที่น่าเที่ยวที่สุด มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และผู้คนก็ใจดี ผมรักประเทศนี้ คอมเมนต์ต่อไปครับ มันคือความจริงสำหรับความรู้สึกอะไรแบบนี้ ผมไปประเทศไทยมา 12 ครั้งแล้ว แต่ผมก็ยังรู้สึกอยากไปประเทศไทยอีก ความคิดเห็นต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่าผมเหลือเวลาอีกแค่ 3 วันเท่านั้น และผมก็รู้สึกว่าต้องขยายเวลาการอยู่ที่นี่ออกไป ความคิดเห็นต่อไป ฉันมาจากเยอรมัน เมื่อตอนที่ฉันต้องเดินทางกลับบ้าน ฉันร้องไห้เลย พวกคุณเข้าใจฉันบ้างไหม ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันมั่นใจเลยว่าเมื่อฉันมาเมืองไทย ฉันจะไม่อยากกลับประเทศของฉัน ความคิดเห็นต่อไป เคยไปที่นั่น 4 ครั้งในช่วงเวลา 6 ปีที่ผ่านมา ปีที่แล้วฉันก็อยู่ที่นั่น หวังว่าจะได้ไปอีกครั้งในเร็วๆนี้ ความคิดเห็นต่อไป ขอสาบานต่อพระเจ้าเลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผมทุกครั้ง ผมเคยไปที่นั่นมา 16 ครั้งแล้ว ความคิดเห็นต่อไป มันเป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุดในโลกเลย เมื่อผมต้องออกจากที่นั่นกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวไทยที่ได้มาเล่าเรื่องราวความประทับใจของชาวต่างชาตินะครับ โดยเขาได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ที่ออสเตรเลีย แฟนชาวออสเตรเลียของฉัน เขาไม่เคยไปประเทศไทยมาก่อนเลย แล้วหลังจากที่เขาได้เที่ยวเมืองไทยเป็นเวลา 2 สัปดาห์ มันทำให้ฉันต้องแทบจะลากเขาไปที่สนามบินเพื่อที่จะเดินทางกลับ แล้วตอนนี้เขาก็เอาแต่นับถอยหลังเพื่อจะเดินทางกลับมาอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ผมเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาต้องกลับเยอรมนี ความคิดเห็นต่อไป โอ้เพื่อน นี่คือผมเมื่อเดือนที่แล้ว ตอนที่ผมต้องออกจากเมืองไทย ผมจะกลับมาอีกครั้งในเดือนเมษายนสำหรับเทศกาลสงกรานต์เรารักประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันอยู่ที่นี่เป็นเวลา 3 สัปดาห์ และฉันก็ชอบเอามากๆ อาการนี้อาจจะเกิดขึ้นกับฉันเมื่อฉันถึงเวลาต้องจากไป ตอนนี้ฉันอยากจะแน่ใจว่าฉันจะสนุกไปกับทุกช่วงเวลาในขณะอยู่ที่นี่เท่าที่ฉันจะทำได้ ความคิดเห็นต่อไป นี่คือตัวผมเลยตอนที่ผมจะต้องออกจากกรุงเทพ แม้เวลาจะผ่านไปถึง 6 เดือนแล้ว ผมก็ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่คือประเทศที่ดีที่สุดในโลก ประเทศไทย ฉันรักทุกสิ่งทุกอย่างที่นั่น และจะกลับไปที่นั่นอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไป ทุกๆเวลาตอนนี้คือเส้นทางสำหรับการเดินทางไปสนามบิน ความคิดเห็นต่อไปครับ พรุ่งนี้แล้วผมจะออกจากประเทศไทย คนไทยเป็นหนึ่งในคนที่สุภาพอ่อนโยนและใจดีที่สุด ทุกสิ่งที่เกี่ยวกับประเทศไทยเป็นสิ่งที่ดี ผมขออธิษฐานต่อพระเจ้า ขอให้พวกเขาเจริญรุ่งเรือง และขอพรต่อพระเจ้าให้คนไทยยังคงใจดีและสวยงาม เหมือนกับที่ผมเห็นพวกเขาในตอนนี้ ผมรักพวกเขา ผมรักประเทศไทยที่ทำให้ผมมีความสุข และผมก็มีความรู้สึกเชิงบวกอย่างมาก คุณจะไม่สามารถหาสิ่งที่เป็นด้านลบเกี่ยวกับประเทศไทยได้ ผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพราะประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สองของผม รักเธอประเทศไทย และผมก็รักคนไทยของผม พวกคุณสุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อไป นี่มันคือข้อเท็จจริงที่ผมจำได้ว่า อะไรแบบนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แสนเศร้าอันสวยงาม รอไม่ไหวที่จะกลับมาในปีหน้า ซึ่งมันจะเป็นครั้งที่ 7 ของผม ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมเดินไปตามทางในสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อเดินทางไปยังประตูขึ้นเครื่อง มันเป็นความรู้สึกที่เงียบงันในเวลาตีสอง ผมรู้ดีว่าผมกำลังจะถูกอัดอยู่บนเครื่อง 777 พร้อมด้วยจิตวิญญาณอันแสนเศร้า พร้อมกับผู้โดยสารอีก 350 คน ความคิดเห็นต่อไป ทุกครั้งเลย ผมมักจะรู้สึกเศร้าจริงๆ ผมอยากจะไปอยู่ที่นั่นจะแย่อยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อไป ผมรักประเทศไทยมากๆ ที่นั่นช่างสวยงามและแสนสนุก ความคิดเห็นต่อไปครับ แน่นอนเลยว่าที่นั่นคือสถานที่ที่ทุกๆคนควรจะต้องไปให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต ความคิดเห็นต่อไป ผมยังหลับไม่เคยตื่นเลยเมื่อต้องจากประเทศไทยมา ความคิดเห็นต่อไป ตอนนั้นผมร้องไห้อย่างจริงจังเลย ตอนที่จะต้องขึ้นเครื่องกลับบ้าน ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมต้องการศัลยแพทย์มาช่วยรักษาหัวใจทุกครั้งที่ต้องออกจากประเทศไทย มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ไปที่นั่นมา2ครั้งแล้ว แล้วก็รู้สึกอย่างจริงจังว่าจะต้องอยู่ที่นั่นให้นานขึ้น ความคิดเห็นต่อไป ผมมาเมืองไทยมา4ครั้งแล้ว แล้วก็รักที่นั่น มันทำให้การไปโคลัมเบีย3ครั้งของผม มันเป็นเรื่องที่เสียเวลามาก เอาละครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นของชาวต่างชาติท่านนี้ โดยเขาบอกไว้ว่า นี่คือวันเสาร์ ผมไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมผมต้องมาทำงานในแอฟริกาใต้ และทำไมผมถึงทำงานในประเทศไทยไม่ได้ ผมรู้สึกมีคำถามมากมาย ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ